สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาไกด์วิธีลงดันนะครับ อ่า ดันที่จะลงวันนี้นะครับ ก็คือ ดัน อ่า บัตรเงินนะครับ บัตรเงินนะ บัตรเงิน Illusion นะ Apocalypse บัตรสีเงินอันนี้นะครับ ซึ่งเป็นดัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันใหม่เนาะ ต้องบอกว่าอันใหม่แหละ เพราะว่ามัน มันยากนะครับ ต้องบอกว่ามันยาก เรา ถ้าเราจะลงดันพวกนี้เนี่ย เราต้องมีของค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราต้องมีของเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย แอดไม่ได้ลงคนเดียวครับผมนะ จริงๆอ่ะ ดันนี้มันไม่ได้ drop กล่องแยกนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ drop กล่องแยกเนาะ แต่ว่าคือถ้าลงไปคนเดียวเนี่ย กลัวว่าจะไม่ไหวนะครับ ก็เลยมีเพื่อนมาช่วยนะครับ เดี๋ยวคุณแบงค์จะไปช่วยแอดในคลิปนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ย คุณแบงค์ที่ลงเป็นประจำเนี่ย จะอธิบายให้ฟังว่าดันนี้เนี่ยมันลงเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ดันนี้เนี่ยถ้าคุณจะซื้อนะ ถ้าคุณจะซื้อนะครับ คุณจะต้องมีเงิน หนึ่ง เอ็ม นะครับ กับ Chaos Core สอง เม็ดนะ Chaos Core สอง เม็ด ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคา Chaos Core ตอนที่แอดทำคลิปเนี่ยค่อนข้างจะโหดเลยนะครับ เพราะว่าอ่าการมาของการตีบวก ตีบวกสร้อยนะ ตีบวกสร้อย มันก็เลยแพงนะครับ ตอนนี้มันก็เลยแพงนะ อ่า Chaos Core เนี่ยเม็ดหนึ่ง สามจุดสอง เอ็ม นะครับเซิร์ฟที อ่า คุณจะต้องมี Chaos Core ก่อน สอง เม็ดนะครับ ถึงจะซื้อบัตรดันได้เนาะ แล้วก็ดันนี้เนี่ย ของหลักๆที่ตกนะครับ ไอเทมหลักๆที่ตกก็จะเป็นพวกพาราเดียมนะครับ ไอเทมระดับพาราเดียมขึ้นไปนะ พวกของ top ทั้งหลายทั้งหูเจ็ดเอ้ยอะไรเอ้ยนะครับ คือของ top สามัญมีหมดเลยนะครับ ของ top สามัญนั้นมีหมดเลยนะ แล้วก็ชุดระดับพาราเดียม ซึ่งตอนนี้ราคากำลังดีนะ ถ้าใครฟาร์มได้นะครับ ดันนี้นะก็แนะนำนะครับ หรือถ้าใครยังไม่เคยฟาร์มแล้วแบบว่า เอ้ย ของเนี่ย มากกว่าแอดนะครับ ลองดูอันนี้เป็นแนวทางแล้วลองไปฟาร์มดูนะครับ เผื่อเผื่อว่าฟาร์มได้ต้องบอกว่าดันนี้คุ้มจริงๆนะครับ โอเค เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมไป
อ่ะอ่าตัวแรกนี่ไม่มีอะไรเลยครับก็ตีตัวคีย์มีตัวคีย์ตัวหนึ่งกด quest ได้เลย
อืม อ๋อ กด กด quest ขึ้น โอเค โอเค
ใช่ใช่มันจะเป็นตัวคีย์
โอ้มอน โอ้โห มอนสองร้อยสิบห้าเลยเหรอวะ หน้าดันนะเนี่ย
อ่าใช่ครับไอ้พวกนี้ยังไม่แรงแอดเดี๋ยวตัวหลังๆไปจะเริ่มประมาณบอสตัวที่สามนี่เดี๋ยวอยากเดี๋ยวแอดลองไปชนดู
เอา เดี๋ยวเปิดหยวนช่วย จะได้ไหว เอ้ยถ้าเอ้ยถ้ามอนมอนเยอะไหมในนี้
มีมีเท่านี้แหละครับเดี๋ยวเข้าไปก็จะเป็น ตัวนี้อ่าตัวออกนี่มีตัวคีย์นะครับตีตัวคีย์ก็ตายเลย
อืมอืม
กดตรงแมป
มาเวลได้นะเอ็ดวะ <laughs> ลงไว้โอเวอร์ลอดไปด้วยอ่ะ
มันมันมันก็ เอ่อตรงห้องตัวที่สองมันจะเกิดเรื่อยๆครับ
เออ
ที่เราเราที่เรากำลังจะไปเนี่ยนะ
เออน่าสนใจว่ะ
ถ้าถ้าบอสไม่ตายมันจะเกิดเรื่อย
น่าสนใจว่ะ เมื่อกี้แอดไม่มีคูณเลยนะมันขึ้น ฮิตละสี่ล้านอ่ะ
ๆเป็นล้านนะครับใช่ใช่ขึ้นเป็นล้าน
<laughs> โอ้โห น่าเก็บจัดๆเลยอ่ะถ้าลงไหวนะ
อ่าเอฟแอดแอดเก็บของเลยครับ
ได้ครับผม
เนี่ยไอ้ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีทิกแอดเดี๋ยวเพิ่งเข้าไป
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
นี่เห็นไหมบอสมันจะวิ่งมาตัวเดียวถ้าเกิดเราล่อๆอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อไอ้นี่บอสมาเหรอ
อ่าใช่ใช่แต่ถ้าเกิดเราวิ่งเข้าไปเราก็ไปเดินโดนดงมัน
โอเค อืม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 
เนี่ยยืนยืนอยู่ประมาณที่เราที่เรายืนเนี่ยครับ
เฮ้ย แปดร้อยเหรอ
มันจะมาแค่ตัวเดียว
ตีเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ตีแรง เจ็บเจ็บ
อู้ดอกพันก็
นี่ต้องยืน
มีเห็นเห็นบ้างๆปะปลาย
อ่าต้องยืนตรงนี้ที่เดียวครับไม่งั้นถ้าวิ่งเข้าไปนี่ไม่อึดนี่ร่วงเลย
อืม
ตรงนี้ปลดแบตนะครับ
กดแบทได้ครับ
ครับแอดตีเลย
พาราเดียมธรรมดา
แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องไปตีเสามันจะมีเสาสองต้น
เสาสองต้นอ่ะ
ใช่วิธีตีง่ายสุดคือไปล่อพวกออกก่อนล่อออกมาแล้วเราก็แดดหนีเข้าไปหาเสาต้นแรก
อ่ะ
ถ้าไม่งั้นมันลุมเราตายเลยแรงหนีล่อล่อล่อแล้วก็แดดหนีเลย นี่แอดมาดูเสาครับ เนี่ยดี
เนี่ยนะ
วาย ต้องต้องตีต้นแรกก่อนครับต้นแรกอยู่ที่ผม
อ๋อต้นแรกอยู่อยู่ที่คุณแบงค์โอเคเห็นแล้ว
ใช่ใช่ เสร็จต้นแรกแตกก็กดแบทได้เลยครับ กดแบทไปตีต้นสอง แล้ววัวพวกนี้จะหายหมดเลย
อืม
นี่เดี๋ยวแตกปุ๊บวัวหายแน่แล้วบอสออกแล้ว นี่นี่แอดแอดลองตีแอดลองตีไอ้นี่นี่ของจริงเลย
เดี๋ยวไหนพันเจ็ดว่ะเฮ้ยตี
แล้วมันตีรัวด้วยนะ
โอ้กูตีดอกสองพันไม่
โอ้แล้วมันตีโคตรรัวอะโอ้โห
เฮ้ยเอ๊ะตีโคตรเบาเลยอ่ะดอกดอกเก้าพันอ่ะอึดมาก
ตอน
โอ้โอ้เจ็บว่ะ
อึดอึดครับบอลในนี้อึด
เจ็บว่ะเจ็บว่ะเจ็บจัดเลยว่ะ
เจ็บเจ็บตัวนี้นี่ ตอนผมมาใหม่ๆนี่หัวทิ่มเลยอะ
โอ้
โหดกว่าบอสอีกอะ
โอ้โหแม่ง โอ้เจ็บว่ะเจ็บจัดเลย
โหดกว่าบอสอีกอะตัวเนี้ย
แอดตีโอ้โหแอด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 ตีเบากว่าหยวน
<laughs>
แม่งหยวนตีแรงกว่า
อ่ะนะ เดี๋ยวมันตายปุ๊บเราปลดแบตนะครับ
ครับ
อ้าวปลดแบตเลย
ปลดละ
ปุ๊บอ้าวแอดเก็บของเลย
เก็บแล้วครับ
แล้วตรงเนี้ย
อ่า
ตรงเนี้ยมันจะมีมีอีกนิดนึงเอ้ยเป็นแอมเนี่ยยังเหลืออยู่นะพาราเดียมคิว เหลืออีกชิ้นหนึ่งผมเห็นอยู่
อ่ะ
อ่าตรงนี้นะครับเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีมอนสามตัว
อือฮึ
ไอ้ที่ไอ้ที่เราต้องการเนี่ยคือตัวใหญ่สุดเราเดินเข้าไป ถ้ามันติดตัวใหญ่ตัวเดียวก็ดีไปแต่ถ้ามันมาหมดเลยเนี่ยให้ล่อให้ตัวเล็กตีแล้วเราก็แดดหนี จะได้ตัวใหญ่มาตัวเดียว
โอเค
ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันจะตามเราไปจนปากดันเลยครับนี่ไอ้ไอ้พวกนี้ตัวเล็ก
อ่าอ่า โอ้โหโดนพัน
ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันจะตาม ตามเราไปจนถึงปากดันเลย
เห็นแล้วเห็นเห็นเท้าตัวใหญ่แล้ว
อ่านี่มาแล้วมาแล้ว จังหวะคือพอไอ้ตัวเล็กตีเนี่ย skill ปุ๊บเราแดดหนีเลย
อืม
แล้วมันจะหลุดครับตัวเล็กจะหลุด ใช่ตัวใหญ่มาตัวเดียวยังไงครับ อ่ามาตัวเดียวแล้ว เราจะตีตัวเล็กไม่เข้าเราต้องไปตีเสาข้างในสองต้นนี่จะตีมันเข้าเสียเวลา
อืมอืม
นี่แล้วก็ ตีมาเลย
ดี วาย
เดี๋ยวแอดลอง
โกเลมออฟเลด
ดูดิแอดแอด แอดโดนเท่าไหร่ <laughs> สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด
แต่มันตีช้าครับตัวเนี้ย
สามพัน โห โอ้โหนี่คือแบบถ้าแอดมาลงเองอ่ะแอดว่าแอดแอดต้องรอ buff แล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่งั้นมีร่วงแน่บอสกี่ตัวครับดันนี้
หมดแล้วครับตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว
อ๋อตัวนี้สุดท้ายถ้างั้นก็เอาชิลชาร์จไปเลย ไม่ติดซับเพชั่นด้วย
ผมว่ามันน่าสน มันไม่ไม่ติดมันไม่ติดซับครับ ผมว่าดันเนี้ยมันน่าสนใจเพราะมันมีหูบวกเจ็ดมีประดับขั้นสูงหมดเลยครับ
อืม
แหวนบวกสี่กระจกทองผมก็เคยได้แล้วนะ กันแตกนี่ได้เป็นสิบแล้วกระจกทองได้อันหนึ่งแหวนเหวอเลยไม่เห็น
อืมเดี๋ยวต้องลองมาลงดูเองบ้างเผื่อว่ารอดเผื่อว่าไหวนะเผื่อว่านะ
ลองดูว่ามันมีเวลาให้เรารอบัฟตั้งเยอะครับเหลือตั้งแปดนาที
อืม เฮ้ยจะตายแล้วอ่าแล้วกล่องมันเกิดตรงไหนอะ
นู่นเลยครับตรงที่เราวิ่งแดดหนีมา
อ๋อโอเค
มันจะมีเสาอยู่สองต้น ถ้าเราไม่ตีสองต้นนั้น ลูกน้องเราจะตีไม่เข้าเลยครับไอ้สองตัวที่เราหนีมาน่ะ นี่เสาสองต้นเนี่ยครับ
อืมอืม
แอดจัดการเลยครับผม ขอให้โชคดี
<laughs> หินขาว
โอ้โหโถเอ้ย <coughs> หกนาทีเองสองคน
โอเคก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการฟาร์มดันบัตรเงินนะครับดันบัตรเงินเนาะ อ่ะ ซึ่ง ใช้ของเยอะนะอย่าลืมว่ามันเป็นดันใหญ่นะครับมันเป็นดันใหญ่ดันระดับหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับใครที่ยัง Overlord ไม่ตันเนี่ยบอกตรงว่า อ่าลงดันไปด้วยเก็บ Overlord ไปด้วยยังได้เลยนะครับคิดเป็นล้านเลยเท่าอ่าเท่าที่ทุกคนเห็นแอตตีนะครับ มีแค่กิจกรรมคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่มีอยู่ นะ ขึ้นขึ้นดีมากนะครับต้องบอกว่าขึ้นดีมาก เป็นดันที่ดีในหลายๆด้านจริงนะครับโอเคครับก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับทักแชทมาถามแอด ได้ที่เพจนะครับส่วนถ้าไม่สะดวกครับก็ไปโพสต์ไว้ที่ในกลุ่มได้ครับผมนะแล้วก็มีกลุ่มซื้อของขายของเซิร์ฟทีด้วยนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายครับ